สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้ว คราวนี้เรามาอยู่ในเกม ระดับปีศาจ ภาษาไทยดีกว่าง่ายกว่าภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก แล้ววันนี้เราจะไปอยู่ด่านที่สองฮะ มา มาเริ่มกัน เออ ด่านนี้แปลกๆ โห ว่าแล้ว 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 อืม ลอย มันคงวิ่งเสียหรอก เอาชนะกวนมากอะ อ๋อ มาสุดตรงนี้ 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 รอเลย รอเลยกู ทำไงดีเนี่ย อ๋อ รู้ละ รู้เทคแล้ว รู้เทคแล้ว เออ นี่แหละ มันจะหันไปทางหนึ่งอย่างเดียว อันนี้ทริคดีไม่ใช่ได้มั้ง อ่ะ แค่นี้ อะไรเนาะ เอา กวนเหลือเกินเนาะเกมนี้ เอา ขยายทำไมตกใจหมดเลย โอ้ย อ๋อ อืม อ๋อ วิ่งเสียรออะไร โอ้โห อื้อหือ ไม่ได้แดกหรอก ปึ๊บ กูไปทำขาคำ เอาโหตายกัน วิ่งวิ่งวิ่งฮะเนาะ สี่คูณร้อยเลย เอาห้าคูณร้อยได้ไหม เออ นี่ไม่ได้เด็กหรอกครับ อืม จัดไปครับ เออ ได้แปลกๆ เออ เออ กวนเหลือเกิน อ่ะ ง่ายจังนะ แค่รู้ทิก ไม่ใช่แบบโง่แบบเมื่อกี้ โอ้ย อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ๋อ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ โอ้โห ทุกด่านมันไม่เหมือนกันเลยอะ เออ ผ่าน สักที อ่ะ แปลกๆเดี๋ยวนี้ อ๋อ โอ้โอ้ speedrun นะฮะ อย่ากดเร็วเกินไปไม่งั้นไม่งั้นจะเป็นเมื่อกี้ อะ What ได้ไงอ่ะ ผ่านเฉย อย่างงงเลย ฮึบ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  หืม easy easy ไม่คิดมาก มีแรงดันด้วย โอ้ สวยพี่สวย อะไรวะเนี่ย ทรง ทรง ทรงนี้น่าจะ น่าจะกลับอีกทางนึง อ่าว่าแล้วไง โอ้โห ยากกว่าเก่าอีก ห้ามโดนน้ำอีก แต่ยังไงก็ผ่านครับ ชิวๆ ไม่น่า อยากพูดอะ เดี๋ยว เดี๋ยวโชค เดี๋ยวแบบโชคไม่เข้าข้าง ยากๆอ่ะ มันรู้สึกยากๆอ่ะ มันรู้สึกยากมากเลย โอ้ ยังไงก็ยังผ่าน โอ้โห ชิวเหลือเกิน ง่ายอ่ะ มียากกว่านี้ไหม โอ้ ตายไปสี่เก้า เออ เออ ไม่น่าพูดเลย โอ้โห ไม่น่าพูดจริง เออ เออ เฮ้ย ยังรอด ยังรอดอีกตัวเรา แล้วจะให้ผ่านยังไงอ่ะ ยังงงอยู่เลย เพราะมันแต่อันนี้ไม่ อันนี้ไง อ๋อ ต้องแต่ให้ทัน ไม่ได้แดกหรอก อ่า ก็เข้าสี่ร้อย รู้สึกง่ายอยู่นะ ถ้าเข้าใจหลักการมัน โอ้ หลักการจริงๆเลย หลักการที่กวนตีนคนเนี่ย โอ้โห ตายฟรีอีก สมองเริ่มล้วนแล้วเนี่ย อือหือ เออ เออ ฮ่า เออ รอดฮะเนาะ โอ้ ด่านนั้น ด่านนี้รู้สึกกังวลเลยอะ กังวลเรื่องเป้ามากกว่าตอนนี้ อืม รู้สึกง่ายอยู่นะ ถ้าไม่ใช่ตายแบบเมื่อกี้อะ ด่านนี้รู้สึกแปลกๆว่าแล้ว หืม เออมือ เออรอด ฉิวเฉียด ประตูแดงซะด้วย เออไม่ได้ไม่ได้โดนหรอกครับ อ๋อ แรงส่งโอ้แรงแรงเสียดทาน แรงเสียดทานมันพา เนี่ยพูดเยอะเลย ไม่ต้องอะไรมากแค่รอให้แรงเสียด อะไร แรงโน้มถ่วงโอ้โอ้โห แรงโน้มถ่วงสมัยใหม่ตอนนี้ไม่ต้องเคลื่อนที่ฮะเขาเรียกว่าแรงเสียดทานหรือแรงอะไรเนี่ยขยับไปทั่วเลย โอ้โห ตายฟรีอีกโอ้ยสมองตัวเรา คราวนี้อย่าโดนหลอกซ้ำสองนะ ไม่งั้นจะไม่งั้นไม่งั้นจะจะโดนสวมเขา เออนี่แล้วก็กระโดดเออรอดโว้ย อีกเยอะเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหชิวเนาะ มันอยู่มันอยู่บนดาวแหละดาวพลูโตเลย ชิวขนาดนี้ ดาวพลูโตกระโดดสูงแบบนี้เลย เอา What ต้องกระโดดมาตรงนี้ก่อนเหรอ ฮะ ทรงนี้น่าจะดาวพลูโตจริงแหละ แรงโน้มถ่วงไม่ค่อยเสถียรเลยอะ โอ้โหควร ควรสันทัดเหลือเกินในพวกนี้ อืม เอา อ๋อ อืม เกาหัวเกิดทุกวันแล้วเนี่ย โห
ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงจิ้งหรีดอะไรแบบนี้นะครับ
อือหือ อันที่ผมเงียบไปเมื่อกี้ก็คือแบบ ดิสตัน เคลื่อนที่ช้าๆเสลือคน เออ ต้องมาเสกไอ้ดาตรงนี้อีก โอ้โห เพิ่งสี่คูณห้าร้อยเลย ติดเหมือนหอยทากเหลือเกินตัวเราเนี่ย โอ้โห สี่คูณสองร้อยเหลือเกิน เออ รอด อืม กลัวรู้แล้วกวน รอดยัง โอ้ ด่านสุดท้าย ไม่ทัน โอ้โห อืม เหมือนมันมีกำแพง โอ้โห ชัดเจน โอ้โห เอาจริงนะ ทำไมรู้สึกแบบ โอ้ ว่าแล้วไง การกระโดดมันต่ำมาก เหมือนมีแรงโน้มถ่วงแรงมากอะ โอ้ แรงโน้มถ่วง กระโดดโคตร สงสารตอนกระโดดเหลือเกิน โอ้โห แรงโน้มถ่วง แรงต้าน แรงต้านกับแรงโน้มถ่วงแรงเหลือเกิน ดูดึงไปอย่างรวดเร็วเลย ก็จะไว้ถูกแล้วก็โดน แล้วก็โดน โอ้โห อุตส่าห์จะ อุตส่าห์แบบกระ กระโดดเด้าเมื่อกี้ ยังไม่รอดเลยอะ โอ้โห เอาจริงนะ ไม่คิดสงสัยคนเล่นบ้างเหรอ ผู้สร้างเนี่ย สงสารพวกผมหน่อยก็แล้วกัน อื้อหือ จะรอด อ๋อ รู้แล้วคืออะไร เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ บัวแล้ว ต้องเจอแบบนี้ ถ้าแบบง่ายๆแบบนี้ประตูมันจะสลับ อืม ถ้าลองกระโดดล่ะ เพิ่มระยะจริงด้วย ต้องกระโดดแล้วเพิ่มระยะ
คราวนี้เราขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อ ep หน้าต่อครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ